เคยสงสัยไหมครับว่าในอวกาศเนี่ยมันมีแก๊สอะไรอยู่บ้าง หลายคนคงคิดว่ามีแต่อากาศ แต่จริง ๆ แล้วมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสรุปแบบง่ายๆ ให้ฟังใน 60 วินาที หลักๆ เลยก็คือไฮโดรเจนครับ เยอะมากกอกๆ คิดเป็นประมาณ 75%ของมวลทั้งหมดในอวกาศเลยทีเดียว มันเป็นเชื้อเพลิงหลักของดาวฤกษ์อย่างดวงอาทิตย์ของเรานี่แหละครับ อันดับ 2 คือฮีเลียม แก๊สเฉื่อยที่เราใช้เติมลูกโป่งให้ลอยได้นั่นแหละครับ มีอยู่ประมาณ 23%ในอวกาศ นอกจากนี้ก็มีแก๊สอื่น ๆ อีกเล็กน้อย เช่น ออกซิเจน คาร์บอน ไนโตรเจน แต่เทียบกับไฮโดรเจนกับฮีเลียมแล้วถือว่าน้อยมาก ๆ เหมือนเกลือในแกงจืด แล้วแก๊สพวกนี้มันรวมกันอยู่ตรงไหน เพื่อนผมถามขึ้นมา มันไม่ได้อยู่รวมกันเป็นก้อนๆ แบบที่เราเห็นในโลกนะครับ มันกระจายตัวอยู่ทั่วอวกาศ แต่ส่วนใหญ่มักจะรวมตัวกันเป็นเนบิวลาหรือกลุ่มเมฆแก๊สขนาดใหญ่ ที่เราเห็นเป็นภาพสวยๆ นั่นแหละครับ สรุปง่ายๆ นะครับ แก๊สหลักในอวกาศคือไฮโดรเจนและฮีเลียม ที่เหลือก็มีบ้างแต่ปริมาณน้อยมาก และแก๊สเหล่านี้ส่วนใหญ่มักรวมตัวกันเป็นเนบิวลา หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเรื่องแก๊สในอวกาศมากขึ้นนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย